สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่สำเพ็งนะคะ เดี๋ยวดูว่าเราจะได้อะไรกลับไปบ้างนะคะ ของขายเยอะมากเลย ไปดูกันค่ะ ตลาดสำเพ็งนะคะ ก็จะเปิด2ช่วงเวลาด้วยกันนะคะทุกคน ตลาดเช้าก็จะเปิดประมาณ5ทุ่มถึง6โมงเช้านะคะทุกคน แต่ช่วง5ทุ่มถึงตี 3นี้อาจจะปิดไฟนะคะ แล้วก็จะเปิดไฟขายก็ตอนตี 4ค่ะ แล้วก็มาต่อที่ตลาดสายนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่6โมง7โมงอะไรประมาณนี้ค่ะ ถึง5โมงเย็นนะคะทุกคน จริงๆก็มีตลอดนะคะ แต่ว่าเพียงแต่บางร้านเขาอาจจะเก็บของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนก็จะเริ่มซาเป็นบางช่วงนะคะทุกคน ตลาดสำเพ็งก็จะมีอยู่3โซนนะคะ เริ่มตั้งแต่โซน A โซน B แล้วก็โซน C ค่ะทุกคน ในส่วนของโซน B โซน C นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ต่างหูหมวกกระเป๋าลองไปจนถึงรองเท้าเลยนะคะทุกคน ดูอย่างยางรัดผมนะคะทุกคน ห่อใหญ่นะคะ ห่อละ20บาทค่ะ ถ้าซื้อ3ห่อขึ้นไปก็เหลือ50บาทเองค่ะ คือถูกมาก ยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูกนะคะเพื่อนๆช่วงนี้ก็จะเป็นยังอยู่ในช่วงของโควิดนะคะ ทุกคนอาจจะมีแมสมาขายเยอะมากเลยนะคะ มีแมสมีสายแมสอะไรประมาณนี้ค่ะ เยอะมากนะคะ แต่ละร้านนะคะก็จะขายของ คล้ายๆกันนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเพียงแต่เพื่อนๆต้องดูให้ดีนะคะ เพราะว่าบางร้านราคาจะแตกต่างกันค่ะก็ถ้ามีเวลาลองมาเดินกันนะคะ ตลาดช่วงเช้านะคะ ทุกคนก็จะมีขายของ ปลีกส่งซะส่วนใหญ่นะคะ ทุกคนถ้าต้องการจะรับแล้วก็ไปขายต่อนี่คือได้กำไรแน่ๆค่ะ เพราะว่าที่นี่ขายถูกมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าอยากรับไปขายจริงๆนะคะ หนูก็แนะนำให้เป็นช่วงมาช่วง5ทุ่มนะคะ ถึง6โมงนะคะ ก็คือตลาดเช้านั่นเองนะคะวันนี้หนูก็พาเดินผ่านคร่าวๆนะคะ พอให้รู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนคือมันเยอะมากเลยนะคะ วันนี้หนูก็ได้มาสให้ลูกสาวนะคะโหลละ50เองค่ะทุกคน แต่ต้องซื้อ3โหลขึ้นไปนะคะทุกคนตกโหลละ50ค่ะ ก็เป็นมาส 3D นะคะทุกคน คือถูกมากๆเลยค่ะ คนพื้นที่นะ
ไปไหนแล้ว
<laughs> กะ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 นะ โอ้โหส่งขายส่งมาเยอะเลยนะคะทุกคน อะไรนะลูก ลูกไหนลูก อ๋อโอเค อืมอืม ส่วนร้านนี้ก็จะขายสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน อ่า อืม Everything.
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush?
เมื่อกี้ที่นูพาเดินนะคะ ก็เป็นโซน C นะคะ อันนี้เรากำลังจะข้ามฝั่งไปโซน B นะคะทุกคน
Much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long night, the week was dragging by. I deserve a morning for myself and I Yeah. Proud of my work, I turned it around. Burning the fuse, I don't wanna burn out. Gotta stay mindful, right? Nobody's calling me, so what's the rush? Who's waiting?
ก็โซนนี้ก็มีทุกอย่างจริงๆนะคะเพื่อนๆแม้กระทั่งเล็บปลอมนะคะเล็บปลอมก็มีแต่ลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน
Ask for Sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday.
อันนี้ก็ จะเป็นส่วน สายคล้องมาสนะคะทุกคนเยอะมากเลยค่ะมีหลายลายมากเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน
Go on by, take your time. The world can wait for an hour of yours we can afford. Lying in bed and locking the door. What's one morning laying up? It's sleeping on a Sunday when nobody's waiting on a call. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We could save our energy for holidays. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world turn on a Sunday? When nobody's waiting on a call. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We could save our energy for holidays. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go?
Put the mat the baby one here. มะยงชิด ยาวไปถึงนู่นเลย คนเยอะมากเลยนะซอยเนี้ยยาวไปถึงนู่นเลย
นี่ตรงนั้นก็มี
ไฟข้างหลังเนี่ย
ซูชิปู เรือไหม
ปลีกส่ง ส่วนมากจะขายส่งนะ
คิดถึง
อันนี้เราก็จะข้ามฝั่งไปโซน A นะคะทุกคน ถัดจากโซน A ไปก็จะเป็นพาหุรัดนะคะ ก็จะขาย พวกผ้าโหลอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน
ตายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะ หัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลกลานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น ถ้าหากจะทิ้งกันไป ช้านิดนะรอวันให้ฉันนั้นตายเสียก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอนวันนี้เธออย่าเพิ่งไป เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่จะเสียเธอไปจะตายดุจคนหัวใจล่มละลายคงคิดถึงแค่หนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมาแลกไม่เอา โดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะ หัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลกลานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น ตายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้ นะ หัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลกลานนอ ไม่เกรียมตายทั้งเป็น ถ้าหากจะทิ้งกันไป ช้านิดนะรอวันนี้ฉันนั้นตายเสียก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอนวันนี้เธออย่าเพิ่งไป เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่จะเสียเธอไปจะตายดุจคนหัวใจล้มละลายคนคิดถึงคนหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมาแล้วไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะ หัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลกลานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น
ตอนนี้หนูก็พาทุกคนเดินมาถึงคลององอ่างแล้วนะคะ
ตายทั้งเป็น
ก็ถ้า
ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทน
เพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงหนูก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
นอนไม่เกรียม
ก็เดี๋ยวคลิปหน้าหนูจะพาเพื่อนๆไปหาของกินละแวกนี้นะคะ ก่อนจากกันหนูก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บนะคะทุกคน
ตายเสียก่อน
กราบขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอนวันนี้เธออย่าเพิ่งไป